ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ประชาสัมพันธ์งานบุญจ้า เนื่องจากวัดทิพยาราม ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการจัดสร้างรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสง จันทโชโต เททองหล่อวันที่ 17 ถึง 25 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 นี้ สำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญ 200 บาท จะได้รับวัตถุมงคลและเหรียญหลวงปู่แสง รุ่นทรงกฎ 1 เหรียญ ด้วยวัดทิพยาราม คณะกรรมการวัด ร่วมกับข้าราชการ ภาคเอกชน พ่อค้า ประชาชน ได้ร่วมกันจัดสร้างรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสง จันทโชโต ขนาดหน้าตัก 19 เมตร สูง 12 เมตร ในการนี้เพื่อให้การก่อสร้างดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ จึงได้แต่งตั้งพระชนะโชค มหาวีโร ทำหน้าที่ควบคุมการก่อสร้างรูปเหมือนองค์หลวงปู่แสง จนแล้วเสร็จตามแบบถูกต้องทุกประการ พี่ๆท่านไหนสนใจร่วมบุญสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 096 931 2915 อาจารย์ภูมิผู้เป็นสะพานบุญ หรือโอนเข้าบัญชีวัด เลขบัญชี 319 046 8877 ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีพระอธิการอนุพงศ์ ทาง Eager of Know จึงขอประชาสัมพันธ์สำหรับ FC ที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่